เทศบาลตำบลเชียงคานได้กำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการพัฒนาปรับปรุงระบบการคัดแยกขยะ เพื่อให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยได้ทำการกำหนดพื้นที่นำร่องในการคัดแยกขยะ บริเวณลานวิถีเชียงคานสองกาลเวลา ซึ่งเป็นบริเวณที่มีการจำหน่ายอาหาร และจัดให้มีการแสดงดนตรี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น เพื่อใช้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการขยะ โดยในลานวิถีเชียงคานสองกาลเวลานี้ ทางเทศบาลได้ขอความร่วมมือจากผู้จำหน่ายอาหารให้ลด ละ เลิก การใช้บรรจุภัณฑ์จากโฟม ในการจำหน่ายอาหาร ในการรับฝากทิ้งขยะ และได้จัดให้มีสถานที่คัดแยกขยะแต่ละประเภท เอาไว้ให้ผู้มาใช้บริการ โดยเฉพาะขยะเปียก ขยะอินทรีย์ กลุ่มผู้ประกอบการได้จัดภาชนะเพื่อเก็บรวบรวมขยะเปียกจำพวกเศษอาหารไว้โดยเฉพาะ เพื่อให้ทางเทศบาลได้เก็บขนโดยสะดวก
ด้วยเทศบาลตำบลเชียงคานมีพื้นที่ที่เป็นต้นแบบในการกำจัดขยะเปียก คือพื้นที่ตลาดสองกาลเวลา ตลาดสองกาลเวลาคือพื้นที่ที่ชุมชนในเขตเทศบาลทั้งเก้าแห่งได้มาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นของในชุมชน อาหารพื้นบ้านขนมหวานพื้นเมือง แล้วก็มีศิลปินศิลปะพื้นถิ่นมาแสดงพื้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่มาใช้บริการเขาจะมีการคัดแยกขยะ โดยเรามีถังขยะ ไว้รองรับ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการพื้นที่ตรงนี้ ปริมาณขยะต่อวันนี่น่าจะเป็นประมาณสัก ยี่สิบ กิโล เพราะเป็นขยะที่ไม่ได้มีน้ำแต่เป็นขยะเปียก ถ้าเผื่อเราใช้พื้นที่ตรงนี้นำร่องเป็นต้นแบบ เรามีเป้าหมายว่าเราจะขยายพื้นที่ไปยังถนนคนเดิน ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ซึ่งปริมาณขยะเปียกที่เราเก็บตอนนั้นมีประมาณสัก ครึ่งตันนะครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโล ต่อวัน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราทำพื้นที่พื้นที่ตรงนี้สำเร็จ เราก็จะขยายพื้นที่คัดแยกขยะไปบริเวณถนนคนเดิน แล้วก็ถนนคนเดินเนี่ยจะเป็นถนนคนเดินที่ปลอดถังขยะ และถ้าเผื่อเราทำข้อตกลงร่วมกันสื่อสารให้กับผู้ประกอบการเจ้าของพื้นที่ได้เข้าใจ ต่อไปเราก็จะออกเป็นเทศบัญญัติบังคับใช้ในพื้นที่บริเวณถนนคนเดินครับ
การบริหารจัดการขยะอินทรีย์ประเภทเศษอาหาร จากลานวิถีเชียงคานสองกาลเวลา เมื่อมีการรวบรวมขยะอินทรีย์ที่เกิดขึ้นแล้ว เทศบาลตำบลเชียงคาน โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้เก็บขนเพื่อนำไปให้ผู้ประกอบอาชีพเกษตรนำไปใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ หมุดหมายต่อไปของเทศบาลตำบลเชียงคาน คือการกำหนดฉากทัศน์ของกระบวนการคัดแยกขยะทั่วไป และขยะอินทรีย์จากพื้นที่นำร่อง ขยายผลไปยังบริเวณถนนคนเดินเชียงคาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจที่สำคัญของเมืองเชียงคาน เป็นศูนย์รวมของผู้ประกอบการร้านค้า ร้านอาหาร ผู้ประกอบการโรงแรม ที่พักอาศัย และนักท่องเที่ยว ซึ่งในแต่ละวันก่อให้เกิดจำนวนขยะอินทรีย์ โดยเฉพาะเศษอาหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งเทศบาลตำบลเชียงคานมีความคาดหวังว่า จะสามารถนำเอาแนวทางในพื้นที่นำร่อง ในการลดปริมาณขยะอินทรีย์ จากลานวิถีเชียงคานสองกาลเวลา ไปใช้ในถนนคนเดิน โดยการนำเอานวัตกรรม และเทคโนโลยีใหม่ๆ มาช่วย ในการคัดแยกขยะ ตลอดจนสามารถแปรรูปขยะอินทรีย์ ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อขยายเครือข่ายการใช้ประโยชน์จากการคัดแยกขยะ ออกไปยังกลุ่มเกษตรกรที่เพาะปลูกผัก ผลไม้ ตลอดจนกลุ่มเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ในพื้นที่อำเภอเชียงคานต่อไป อีกทั้งคาดหวังว่าการคัดแยกขยะอินทรีย์ของตำบลเชียงคาน จะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในเขตเทศบาลตำบลเชียงคาน ให้ลดน้อยลงอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคต